เอาละครับ แล้วก็สำหรับทัวร์นาเมนต์ Duo Mugen นะครับ เราก็ได้คู่ชิงชนะเลิศมาแล้วนะครับสำหรับ สองทีมครับนั่นก็คือมิคาสะกับมาดาระ แล้วก็ลีไวกับ GoJo นั่นเอง ซึ่งคู่ชิงครับสามารถดูได้เพียงทาง YouTube Channel Sincarika นั้นนะ เพราะว่า เนื่องจากความยาวครับ เพราะว่าเราจะแข่งเป็นแบบ Best of Three นะ ก็คือใครชนะ สอง สองเกมก่อนเออสองเออใช่สองเกมก่อนก็ชนะไป นั่นโดยจะมีเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โดยสามารถดูได้ทาง YouTube เนื่องจากความยาวที่กล่าวไปนั่นเองก็ สามารถดูได้ครับทางช่อง Sincarika ก็สำหรับใครที่อยู่กดตรง TikTok ก็กดเข้ามาตรงหน้าโปรไฟล์ได้เลยแต่วันนี้ก็ ไปก่อน บ๊ายบาย คลิป รอบชิงลงพรุ่งนี้ ไปแล้ว